ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับในการสอนเขียนเว็บไซต์นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะ พูดถึงนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับที่ต้องใช้งานในการเขียนเว็บไซต์นะครับ เขียนโปรแกรม ในภาษา พื้นฐาน base คือ PHP นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นโปรแกรม ที่ใช้สำหรับทำเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ แล้วก็ Database จำลองนะครับ ก็คือใช้ XAMPP นะครับ ใช้ XAMPP ครับ อันแรกก็ใช้ XAMPP นะครับ อันที่2เนี่ย เป็นตัว Heidi นะครับ SQL ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ใช้ XAMPP นะครับ ในการทำเป็นเซิร์ฟเวอร์จำลอง เว็บจำลอง แล้วฐานข้อมูลจำลองนะครับ แต่ในที่นี้เราก็จะใช้ตัว Heidi SQL นะครับ ในการเขียน ฐานข้อมูลครับ ช่วยเขียนฐานข้อมูลให้มันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ อย่างที่3นะครับ ก็คือตัว Visual Studio Code นะครับ ใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ ในการเขียนโค้ด แล้วก็จะมี extension นะครับต่างๆนี่ครับ extension ก็คือส่วนเสริมต่างๆนะครับ ที่เราจะมาใช้ติดตั้งกับ VS Code หรือว่า Visual Studio Code นะครับ ก็จะมี HTML ครับ HTML Snippet นะครับ HTML CSS Support Bootstrap 5 นะครับ PHP IntelliSense นะครับ แล้วก็ VS Code Icon นะครับ นี่คือ Extension ครับ ตัวเสริม เราจะใช้แค่นี้ครับ 3 อย่างนี้ครับ ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมา